สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกไม้เบ่งบานกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกไม้ของเราวันนี้นะคะสวยมากๆเลยค่ะ ด้านหน้าจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ส่วนด้านข้างค่ะ ก็จะเป็นชั้นๆ แล้วด้านหลังเราก็สามารถใส่เหรียญได้ค่ะ โดยใส่ไปตามช่องนี้นะคะ แล้วปิดเหรียญลงไป เราก็สามารถทำตัวเปล่าเอาไว้ได้เลย วันนี้นะคะริบบิ้นที่เราใช้วันนี้เราก็ใช้ริบบิ้นลายจุดค่ะ เป็นสีบานเย็นเบอร์สองจำนวนสามเส้นค่ะ ความยาวก็อยู่ที่เก้าสิบเซนติเมตร เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสามเส้นค่ะ มาตัดปลายให้แหลมเพื่อสะดวกในการลอดช่อง จากนั้นก็จับริบบิ้นเรียงกันแบบนี้ แล้วก็นำเอาปลายด้านนี้นะคะ ทบไปอีกปลายด้านหนึ่ง ก็คือด้านนี้ และปลายด้านนี้นะคะ เราจะมีความยาวกว่ากันสามเซนติเมตรค่ะ จากนั้นตรงนี้เราก็จะพับ นี่นะคะ พับครึ่งเลย จะมีด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว เราจะพลิกด้านยาวค่ะไว้ด้านหน้า แล้วก็มาเริ่มต้นในการทำฐานสามกันค่ะ ก็จะหยิบริบบิ้นออกมาสองเส้นแบบนี้ เอาเส้นที่สองค่ะ ขวามือคล้องเส้นแรกซ้ายมือ เส้นที่สามนะคะ ก็จะนำไปลอดช่องทางซ้ายมือของเส้นที่หนึ่ง แล้วกางริบบิ้นออกนะคะ ให้ได้แบบนี้ จากนั้นก็ลงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สองนะคะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สาม จะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ดัน นี่นะคะ ดันตรงนี้เข้าไป ให้ได้เป็นทรงที่นูนขึ้น นะคะ เขาก็จะนูนขึ้นแบบนี้ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำฐานหกกันค่ะ เราก็จะเริ่มจากเส้นข้างล่างนะคะ ที่เป็นคู่นี้ เราจะใช้แค่หนึ่งเส้นค่ะ วางพาดเฉียงไปทางขวามือบนคือตรงนี้ เขาก็จะมาอยู่ในระหว่างสองเส้นนี้ ต่อไปนะคะ เราจะขยับไปที่คู่ถัดไป คือคู่นี้นะคะ จะหยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นแล้ววางพาดเฉียงไปทาง ขวามือบนแบบนี้ค่ะ ก็จะอยู่ในระหว่างสองเส้นข้างบนนะคะ ต่อไปค่ะ เหลือคู่ที่สาม จะหยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นแล้วจะนำไปลอดช่อง คือช่องนี้คือเป็นเส้นที่หนึ่งค่ะ ที่เราวางไว้เส้นแรกเลย พอลอดช่องมาแล้วนะคะ ทีนี้ให้เราดึงแล้วก็ให้บีบโคนค่ะ นี่นะคะ ดึงให้กระชับก็จะได้ฐานหกเรียบร้อย ให้ดึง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 แล้วบีบด้วยค่ะ เขาก็จะมีความนูนแบบนี้นะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะพลิกมาฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น หลุมๆลงไป นะคะ อย่างนี้เลย จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาหยิบริบบิ้นกันค่ะ โดยจะหยิบเส้นนี้เป็นเส้นที่หนึ่ง นะคะ ต่อไปเส้นนี้เส้นขวามือนะคะ เราก็เอาขึ้นมาทับ เส้นที่หนึ่ง ต่อไปค่ะ เส้นที่สามนะคะ เราก็นำมาทับเส้นที่สอง เราก็จะหยิบอยู่สามเส้นแบบนี้ จากนั้นก็ช้อนริบบิ้นดีๆค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะปล่อยริบบิ้นนะคะ โดยจะปล่อยเส้นนี้ค่ะ เป็นเส้นแรกคือเส้นในสุด ปล่อยลงไปข้างล่าง แล้วจะหยิบ ริบบิ้นจากฐานข้างล่างนะคะ ขึ้นมาวางไว้แทนที่ก็จะเป็นสามเส้นเหมือนเดิม ต่อไปค่ะ ก็จะปล่อยเส้นในสุดลงไปนะคะ แล้วก็หยิบริบบิ้นเส้นข้างล่างค่ะ ขึ้นมาวางไว้แทนที่ก็ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆค่ะ ปล่อยนะคะ เส้นนี้ก็เป็นเส้นสุดท้ายที่อยู่ข้างล่างแล้วค่ะ ก็ขึ้นมาวางไว้แทนที่ ข้างล่างก็ไม่มีริบบิ้นให้หยิบแล้ว ส่วนข้างบนนะคะ เดี๋ยวเราจะขอปล่อยริบบิ้นลงมาหนึ่งเส้นนะคะ ให้ถือไว้แค่สองเส้นเท่านั้น จากนั้นค่ะ ก็จะหันริบบิ้นมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นช่องๆนะคะ เราจะดึงตรงนี้คือช่องที่หนึ่งค่ะ และช่องที่สองจะใช้สองช่องนะคะ ก็จะเริ่มจากริบบิ้นที่เราถือไว้นะคะ จะเริ่มจากเส้นในสุดค่ะ คือเส้นที่หนึ่งลอดไปที่ช่องที่หนึ่งค่ะ ต่อไปเส้นที่สองถัดมาก็เข้าช่องที่หนึ่งเหมือนเดิม และปลายไปออกในช่องที่สองค่ะ ทีนี้ เรานะคะก็จะพลิกริบบิ้น เดี๋ยวเราดึงก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็พลิกริบบิ้นตอนนี้ ค่อยๆปล่อยมือซ้ายออกค่ะ แล้วเราก็ดึงให้กระชับ เส้นไหนที่เขาพลิกนะคะ เราก็พลิกให้ถูกทางค่ะ พอดึงกระชับก็จะเป็น รูปร่างคล้ายๆดาวนะคะ แบบนี้เลย ต่อจากนั้นเราจะพลิกริบบิ้นมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบ เดี๋ยวเราจะทำการวางริบบิ้นกัน พอกระชับแล้วนะคะ เราจะเลือกริบบิ้นเส้นนี้นะคะ แล้วนับไปทางซ้ายมือ หนึ่ง สอง ทำการพาดริบบิ้นไป นะคะ อย่างนี้เลย แล้วเก็บปลายไว้ด้านหลัง เหมือนเดิมค่ะ หยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นข้ามไปสองเส้น เราจะทำไปทางซ้ายมือนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ นี่ก็ข้ามไปสองนะคะ ทีนี้ก็ข้ามไปอีกสอง จนกระทั่งเหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบนสองเส้นแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะนำเอาริบบิ้นนะคะมาใส่ในช่องนี้ ซึ่งเป็นช่องถัดไปที่เราวางริบบิ้นเส้นสุดท้ายเมื่อกี้นี้เลยค่ะ ใช้เส้นนี้ค่ะเป็นเส้นแรกโค้งริบบิ้นมา แล้วเสียบเข้ากับช่องที่หนึ่งเลย ริบบิ้นนี้มันยาวนะคะ อาจจะทำให้มันบิดไปบิดมาได้ ต่อไปค่ะ เส้นที่สอง เหมือนเดิมค่ะ เข้าช่องที่หนึ่ง ช่องเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็เบี่ยงปลายไปที่ช่องที่สองค่ะ ทีนี้ก็ดึง ทีนี้เราก็ดูนะคะว่าริบบิ้นออกทุกช่องนะคะ ไม่ไปซ้อนกัน จากนั้นก็จะพลิกริบบิ้นไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เพื่อจะทำการเก็บเหรียญนะคะ ถ้าเราจะเก็บเหรียญตอนนี้ก็เสียบเข้าไปในช่องเลยค่ะ แล้วบิดเหรียญลงไป ต่อไปเราก็ดึงริบบิ้นให้กระชับ พอกระชับแล้วนะคะ ก็จะเอาริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้น นี่ค่ะ หยิบมาหนึ่งเส้น แล้วก็เสียบเข้าไปในช่องหรือแนวของเขาเลยค่ะ แล้วจะออกในช่องที่สอง นี่นะคะ ทีนี้ก็ดึงค่ะ เหมือนเดิมเส้นถัดไปเข้าในแนวของเขานะคะ แล้วออกในช่องที่สอง เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งหกเส้นค่ะ พอครบทั้งหกเส้นแล้ว เราก็จะมาดึงริบบิ้นให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับสวยงาม พอกระชับสวยงามเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะพลิกริบบิ้นไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ มาฝั่งนี้ก็จะเริ่มต้นในการทำดอกไม้กันเลยค่ะ เราจะทำเกสรด้านในกันนะคะ โดยจะเริ่มต้นจากเส้นไหนก็ได้ เราจะเริ่มจากเส้นนี้นะคะ โดยจะโค้งริบบิ้น เดี๋ยวดูนะคะ เอาใหม่ โค้งริบบิ้นมาในลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวโค้งอีกทีนะคะ ทำแบบนี้ โค้งมา จากนั้นให้ดูที่ริบบิ้นที่เป็นแนวของเขา ก็คือเส้นนี้นะคะ เส้นที่หนึ่ง และต่อไปค่ะ เส้นที่สอง และนี่คือเส้นที่สาม เดี๋ยวเราจะมาใส่ในข้างล่างของเส้นที่สามนะคะ นี่ค่ะ เสียบลงไปเลย แล้วออกในช่องเดียวนะคะ จากนั้นก็ดึงมาให้เหลือประมาณนี้ ต่อจากนั้นเส้นที่สองค่ะ คือเส้นข้างหลังนะคะ โค้งริบบิ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็มาเสียบในช่องข้างหน้าของเขา นี่ช่องเขาแล้วนะคะ นี่คือช่องข้างหน้า เราก็เสียบลงไปเลย แล้วออกในช่องเดียวของเขา ต่อไปค่ะ เส้นที่สามเหมือนเดิมค่ะ โค้งมาแล้วก็เสียบเข้าไปในช่องข้างหน้า เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งหกเส้น เวลาดูนะคะ มันจะเข้าไปข้างในข้างในนะคะ ค่อยๆทำไปค่ะตอนนี้เราก็ทำครบทั้งหกเส้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาไล่ดึงกัน โดยจะไล่ดึงจากเส้นถัดไป คือเส้นซ้ายมือถัดไปจากเส้นที่หกเมื่อกี้นะคะ เราก็จะดึงเลยค่ะ คือเส้นนี้ ต่อไปค่ะ เส้นที่สองเขาก็จะไล่มาแบบนี้เลยค่ะ ก็จะทับกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็คล้ายๆกับดอกกุหลาบอะค่ะ แต่อันนี้เขาจะเป็นทรงแหลมมากกว่านะคะ เขาก็จะเป็นทรงนูนๆขึ้นมา อันนี้ก็คือตัวเกสรนะคะ ของดอกไม้ของเรา ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะทำชั้นต่อไปนะคะ ซึ่งเป็นชั้นที่ห่อของเกสร ก็จะใช้เส้นนี้นะคะ เป็นเส้นแรกดึงขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็คว่ำปลายแบบนี้จากนั้นก็ข้ามริบบิ้นหนึ่งเส้นนะคะ ข้ามริบบิ้นข้างหน้าเนี่ยค่ะหนึ่งเส้น แล้วก็สอดเข้ากับช่องนี้ ซึ่งเป็นช่องข้างหลังนะคะ เป็นช่องข้างหลังของเส้นที่สองอะค่ะ ทีนี้ก็ดึงค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เส้นที่สอง ดึงขึ้นมาคว่ำปลายนะคะ ข้ามหนึ่งเส้นค่ะ แล้วก็ไปเสียบในช่องถัดไป เนี่ยคะ ก็เสียบไปเรื่อยๆ ยังไม่ต้องจัดด้านหน้าก็ค่ะ เดี๋ยวมาจัดตอนที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ทำอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ให้ครบทั้งหกด้าน ต่อไปนะคะ เส้นนี้ก็เป็นเส้นที่หกค่ะ เวลาที่จะลอดเราจะต้องลอด ที่กลีบแรกก่อนนะคะ แล้วถึงจะไปทะลุ ลงไปตรงช่องข้างล่างค่ะแบบนี้ นะคะ ค่อยๆทำไป ทะลุมาแล้ว ตอนนี้เราก็ดึงค่ะ เขาจะได้ ซ้อนกัน นะคะ ตอนนี้เรามาดึงค่ะ ดึงให้ข้างหน้าสวยนะคะ ดึงไล่ไปทีละกลีบค่ะ เขาก็จะเป็นกลีบที่ห่อ เกสรอีกที่หนึ่งนะคะ เราก็จะจัดริบบิ้นพอประมาณนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บ ริบบิ้นด้านหลังกัน โดยหันมาด้านนี้นะคะ แล้วก็ปัดริบบิ้นไปซ้ายมือก่อน ก็จะใช้เส้นนี้นะคะ เป็นเส้นแรกที่ทำให้ดึงริบบิ้นลงมาค่ะ เป็นการจัดกลีบด้านบนด้วย แล้วโค้งปลายไปด้านหลัง แล้วเสียบเข้ากับช่องตรงนี้เลย อย่าลืมเอานิ้วโป้งกด กลีบด้านบนเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อให้ ปลายของเขาออกอย่างสะดวกค่ะ นี่นะคะ เราต้องดึงมาหน่อยนึง แล้วก็ เสียบเข้ากับช่องด้านหลัง เป็นการจัดกลีบด้านบนไปในตัวด้วยค่ะ เดี๋ยวเราก็ทำอย่างนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งหกเส้นค่ะ พอทำครบทั้งหกเส้นนะคะ ก็ได้ที่เก็บเหรียญด้านหลังค่ะ หันมาด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะกลีบที่ห่อเกสรนะคะ อันนี้เกสรเราก็ดึงให้สวยงามค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำกลีบบานด้านข้างกัน โดยหันริบบิ้นมาด้านข้างค่ะ แบบนี้เลย จะใช้เส้นนี้นะคะ เป็นเส้นแรก ดึงริบบิ้นไปทางขวามือค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วคว่ำปลายมาด้านหน้า จากนั้นก็จะเสียบปลายเข้ากับ ตรงกลางของริบบิ้นเส้นถัดไปนะคะ คือเส้นนี้ เสียบเข้าไปปลายก็จะมาออกตรงนี้เลยค่ะ ดึง ก็จะเป็น กลีบแหลมเล็กๆแบบนี้ นะคะ เส้นที่สองเหมือนกันค่ะ พับริบบิ้นไปด้านขวามือแล้วก็คว่ำปลายมาด้านหน้า เสียบเข้ากับตรงกลางของริบบิ้น ถ้าเกิดว่าทำด้านนี้ ดูไม่ค่อยถนัดนะคะ ให้หันมาทำด้านซ้ายก็ได้ค่ะ ด้านซ้ายจะถนัดกว่า ดึงไปด้านขวามือ คว่ำปลายลงมา เสียบเข้าตรงกลางของกลีบข้างหน้า หรือจะพูดว่ากลีบข้างหลังดีกว่าค่ะ สอดเข้าไปข้างในเลยค่ะ เหมือนเดิม เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งหกกลีบค่ะ เราก็ได้กลีบดอกเป็นกลีบบานเล็กๆนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะทำกลีบอีกหนึ่งชั้น แต่เดี๋ยวต้องมาเก็บ ริบบิ้นด้านหลังกันก่อนค่ะ หันหลังมานะคะ แล้วก็ปัดริบบิ้นไปทางซ้ายมือเหมือนเดิมค่ะ ใช้เส้นนี้เป็นเส้นแรกนะคะ โค้งไปด้านหลังแล้วก็เสียบ เข้าไปในช่องตรงนี้นะคะ ไปริบบิ้นก็จะมาออกตรงนี้เลย เวลาที่เราจะเสียบ ริบบิ้นอย่าลืมค่ะ เราต้อง ดึงริบบิ้นก่อนนะคะ เพื่อจัดกลีบด้านบนค่ะ แล้วก็เสียบไป ดึงริบบิ้นให้กลีบเขาลงมา แล้วก็เสียบเข้าไปนะคะ เราก็ทำให้ครบทั้งหกเส้นค่ะ ตอนนี้เราก็ทำครบทั้งหกเส้นแล้วนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลย จะเป็นกลีบเล็กๆ ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำกลีบซ้อนอีกหนึ่งกลีบค่ะ โดยทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ดึงริบบิ้นไปทางขวามือค่ะ แล้วก็ พับริบบิ้นมาด้านหน้า ใช้ปลายของเขาค่ะ เสียบเข้ากับตรงกลางของ ริบบิ้น ด้านข้างนะคะ เนี่ยเข้าไปเลย แล้วปลายเขาจะออกแบบนี้ ทำเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ แต่ตอนนี้เราจะทำแบบซ้อนมา เห็นไหมคะ เวลาซ้อนให้ กลีบที่ซ้อนนะคะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ต่อไปนะคะ ดึงไปด้านขวามือพับมาด้านหน้า เราทำด้านซ้ายมือ เส้นนี้ค่ะ แปลกใจมากเลย ทำไมถึงเส้นเล็กมากเลย ทั้งๆที่เรา เอ่อ เว้นระยะไว้ สองเซนติเมตร อันนี้ก็อาจจะเป็นที่ เราดึง หลวมเกินไปอะค่ะ บางทีทำดอกไม้ถ้าดึงแน่นนะคะ เขาก็จะเหลือริบบิ้น เยอะ ถ้าเราทำหลวมริบบิ้นเขาก็จะเหลือน้อยค่ะ นี่เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งหกเกรด พอครบเรียบร้อยแล้วนะคะ หันมาด้านนี้ก็จะเป็นแบบซ้อนกันนะคะ จึงกลีบที่สองให้ ดูใหญ่ขึ้น ต่อไปด้านนี้เราก็จะทำที่เก็บเหรียญค่ะ ทีนี้สั้นมาหน่อยก็จะเก็บได้ง่าย เก็บเหมือนเดิมเลยค่ะ เสียบไว้ด้านหลังนะคะ แล้วปลายของเขาก็จะมาทะลุตรงนี้เลย นะคะ จะทำท่านี้ก็ได้ค่ะเพราะว่าเหลือไปริบบิ้นน้อยแล้ว ตรงนี้ก็ทำไม่ยากเลย ก็ทำให้ครบทั้งหกด้านค่ะ พอเราทำครบทั้งหกด้านแล้วนะคะ เราก็นำเอากรรไกรค่ะมาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด ตรงนี้มาจัดอีกนิดนึงก่อนก็ได้ค่ะ ก่อนที่เราจะตัดริบบิ้นนะคะ ให้ชั้นที่สองของเขา เกยขึ้นมา ทีนี้ก็มาตัดค่ะ ตรงนี้ก็ ตรงนี้จะยาวเลยนะคะ เส้นสั้นก็สั้น เส้นยาวก็ยาวมากเหลือเกิน นี่ค่ะ ข้างหลังก็จะได้แบบนี้ เราก็ได้ดอกไม้เบ่งบานนะคะ เป็นสี ชมพูบานเย็น สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็เขาเป็น ริบบิ้นทูโทนนะคะ ด้านหนึ่งเป็นอีกสีหนึ่ง อีกด้านหนึ่งเป็นจุดๆ เวลาที่เราพับออกมาก็จะสวยงามแบบนี้เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกไม้เบ่งบานของเรา